กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของการออกธุดงค์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมสายวัดป่า จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ คงมีพุทธศาสนิกชนชาวไทยน้อยคนนัก ที่จะไม่รู้จักนามครูวินัยธรภูริทัตโต หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เนื่องจากถือกันว่าท่านคือพระบุพพาจารย์แห่งพระวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทย อันเป็นผลมาจากความมุ่งมั่นศึกษา และปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจัง จนบรรลุธรรม โดยท่านจะพำนักอยู่ตามป่าเขา เป็นที่มาของชื่อที่เรียกขานกันว่า พระฝ่ายอรัญวาสี พระธุดงคกรรมฐาน หรือพระป่า จวบจนถึงปัจจุบัน แม้ท่านจะได้ละสังขารไปนานกว่าหกทศวรรษแล้ว หากคำสอนเรื่องราวการธุดงค์ตามป่าเขาและการเผยแผ่พุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆ ด้วยจริยวัตร ปฏิปทาอันงดงามของหลวงปู่มั่น ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำ และสร้างศรัทธาในหมู่ชาวพุทธ รุ่นแล้วรุ่นเล่าอย่างไม่เสื่อมคลาย ชีวิตปฐมวัยและจิตที่ใฝ่ธรรม ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เด็กชายคนหนึ่งนามว่า มั่นแก่นแก้ว ได้ถือกำเนิดขึ้นในวันพฤหัสบดี เดือนยี่ ปีมะแม่ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งปัจจุบันคือบ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เด็กน้อยเติบโตขึ้นด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่มีโอกาสบรรพชาเป็นสามเณรในวัดสำนักบ้านคำบงตอนอายุ สิบห้า ปี ท่านได้ศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างคร่ำเคร่ง จริงจัง จนมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมอย่างรวดเร็ว สามเณรมั่น มีความประพฤติเรียบร้อย เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของครูอาจารย์ แต่หลังจากบวชเรียนได้เพียงสองปี ก็ต้องลาสิกขาตามคำร้องขอของนายด้วงแก่นแก้ว ผู้เป็นบิดา ที่อยากให้ลูกชายคนโตมาช่วยงานของครอบครัว ทว่าจิตใจของเด็กชายมั่นยังคงฝักใฝ่ในธรรมอยู่เสมอ กอบกับยึดมั่นในคำกล่าวของผู้เป็นยายที่ว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายากนัก เมื่อเจริญวัยขึ้น และน้องๆเริ่มโต พอจะช่วยแบ่งเบาภาระงานในบ้านได้แล้ว นายมั่นในวัย ยี่สิบสอง ปี จึงสบโอกาสขอพ่อแม่ กลับเข้าสู่ร่มกาสาวพัสดังใจที่ปรารถนาโดยอุปสมบทเป็นพระภิกษุในธรรมยุตกานิกาย เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบหก และจำพรรษาอยู่ที่สำนักพระอาจารย์เสากันตสีโล หรือหลวงปู่เสาณวัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับฉายาว่าภูริทัตโต ซึ่งมีความหมายว่า ผู้ให้ปัญญา ผู้แจกจ่ายความฉลาด และฉายานี้ก็เป็นดั่งคำทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น บนเส้นทางธรรมที่ทอดยาวของท่านในเวลาต่อมา จุดเริ่มต้นของการถวายชีวิตเพื่อการหลุดพ้น เมื่อแรกอุปสมบท ภิกษุมั่นได้เริ่มศึกษาข้อปฏิบัติเบื้องต้น เกี่ยวกับพระวินัยและข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือเดินจงกรมนั่งสมาธิ และสมาทานธุดงควัตรต่างๆ ภายใต้การดูแลของหลวงปู่เสา ซึ่งเห็นแววว่าลูกศิษย์ผู้นี้มีโอกาสจะบรรลุธรรมได้ ท่านจึงได้เปิดโอกาสให้ร่วมฝึกกรรมฐาน ทั้งยังให้ติดตามไปธุดงค์ตามที่ต่างๆด้วย สถานที่แรกที่ภิกษุหนุ่มตามจาริกไปกับพระอาจารย์คือ ภูหล่น จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพระมั่นสามารถทำสมาธิอย่างถูกต้องได้เป็นครั้งแรก ความปิติในครั้งนั้นทำให้พระลูกศิษย์ให้คำมั่นกับพระอาจารย์ว่า ตั้งแต่วันนี้ต่อไป ผมขอถวายชีวิตนี้ต่อพรหมจรรย์ ขอให้ครูบาอาจารย์เสาจงเป็นพยานด้วยเถิด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งกำเนิดการธุดงค์ของหลวงปู่มั่น ก่อนที่การจาริกแสวงธรรมอีกหลายครั้งจะเกิดขึ้นตามมาอย่างไม่ขาดสาย ตามรอยธุดงควัตรในสมัยพุทธกาล ธุดงค์คือวัดหรือแนวทางปฏิบัติ สิบสาม ข้อ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ ให้พระสงฆ์ที่ตั้งใจสมทานความเพียร ได้เลือกนำไปปฏิบัติตามความสมัครใจ เพื่อมุ่งกำจัดกิเลสและขัดเกลาจิตใจ แต่ต่อมาความหมายของธุดงค์ได้เปลี่ยนแปลงไป โดยหมายถึงวัดของพระภิกษุที่แบกกลดเข้าป่า เพื่อฝึกปฏิบัติซึ่งกล่าวกันว่า การถือสันโดษเช่นนี้ จะช่วยจิตพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว แตกต่างจากการอยู่สถานที่เดิมเป็นเวลานานๆ ซึ่งจะทำให้ติดสถานที่ และได้รับความสะดวกมากเกินพอดี เช่นเดียวกับการฝึกตนในช่วงแรกของพระมั่น ที่แม้จะก้าวหน้าไปโดยลำดับ แต่ในที่สุด ท่านก็ตระหนักว่ายังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์ในป่าเพียงลำพัง ทั้งที่การเดินทางในสมัยนั้น นับว่ายากลำบากมาก เพราะยังไม่มีการบุกเบิกเส้นทาง หรือตัดถนนกันทั่วประเทศอย่างทุกวันนี้ แต่นั่นไม่ได้ทำให้จิตใจที่มุ่งมั่น และเข้าถึงธรรมอันถ่องแท้ของพระมั่นย่อท้อลงเลย การธุดงค์ในเวลานั้น ต้องเผชิญกับภัยอันตราย ทั้งจากคน สัตว์ป่า ไปจนถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนในทางจิตใจนั้น ก็ต้องต่อสู้กับกิเลส สิ่งเร้า ความรู้สึกหรือเวทนาต่างๆ ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่พระมั่นก็ยังคงไม่หวั่นเกรงต่อสารพันอุปสรรค และสารพัดเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญ จนก่อเกิดเป็นประสบการณ์ทางธรรมอันล้ำค่า และกลายเป็นโอวาทธรรมสำหรับสั่งสอนลูกศิษย์ในเวลาต่อมาว่า บรรดานักปฏิบัติต้องให้เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันโจร เมื่อรู้เท่าทันโจรแล้ว โจรย่อมไม่มีโอกาสลักสิ่งของไปได้ แม้ฉันใดปฏิบัติให้มีสติและปัญญารักษาตน กิเลสก็มิอาจเข้าถึงได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการธุดงค์จะถือเป็นการฝึกตนที่สำคัญ แต่หลวงปู่มั่นก็ไม่ละเลยการศึกษาหาความรู้ด้านปริยัติ ท่านกล่าวว่า ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทจะแยกกันไม่ได้ หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ต้องอิงอาศัยกันอยู่ฉันใดก็ดี ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทก็ต้องอาศัยกันอยู่ฉันนั้น สัจธรรมสามอย่างนี้จะแยกกันไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้การฝึกตนของท่านจึงดำเนินไปตามหลักนี้อย่างเคร่งครัด ผ่านการบุกป่าฝ่าดงนับร้อยๆกิโลเมตร ออกธุดงค์ไปพำนักตามที่วิเวกต่างๆ โดยให้การสงเคราะห์ทางธรรมแก่ชาวบ้าน ที่พบป่าตามรายทางที่ผ่านไปด้วย รวมถึงครั้งที่ท่านจาริกไปยังภาคเหนือ และได้สงเคราะห์สาธุชนในสถานที่ต่างๆ เป็นเวลานานถึง สิบเอ็ด ปี ตัวอย่างที่สื่อถึงความเมตตาอันสูงสุดของหลวงปู่มั่นอย่างชัดเจนคือ คราวที่ท่านธุดงค์ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ และมีโอกาสสอนธรรมะแก่ชาวเขา ตลอดเวลาหลายเดือนที่พำนักอยู่ที่นั่น ท่านพยายามถ่ายทอดธรรมะ จนกระทั่งทำให้ชาวบ้านชาวเขาเหล่านั้น สนใจในการปฏิบัติธรรม และภาวนาด้วยวิธีบริกรรมพุทโธได้ทั้งหมู่บ้าน การธุดงค์ครั้งนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญ ที่ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญงอกงามขึ้น ในหมู่ชาวเขาแถบนั้นล่วงมาจนถึงปัจจุบัน สุบินนิมิตในชีวิตใต้ร่มกาสาวพัสตร์ตลอดเส้นทางธรรม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทุ่มเทชีวิตให้กับบำเพ็ญธุดงควัตรไม่เว้นวาย จนส่งผลให้ประสบการณ์ทางธรรมที่มีคุณค่ามากมาย ขณะที่หลายครั้งเกิดเป็นเรื่องราวที่ยากจะอธิบายได้ เรื่องหนึ่ง ซึ่งได้รับการเล่าขานมายาวนานคือ เรื่องราวระหว่างหลวงปู่มั่น ได้เพียรปฏิบัติภาวนา จนมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเกิดสุบินนิมิตประหลาดขึ้น ครั้งนั้นท่านได้เดินทางจาริกจากนครราชสีมา เข้าป่าดงพญาเย็น เพื่อแสวงหาวิเวกไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณน้ำตกสาริกา จังหวัดนครนายก อันเป็นป่าทึบและมีสัตว์ป่าชุกชุม แต่ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะดูไม่น่าไว้วางใจ ท่านก็ตัดสินใจเข้าไปบำเพ็ญภาวนาภายในถ้ำไผ่ขวาง ซึ่งมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมหนาแน่น แม้ชาวบ้านจะทัดทานว่าเคยมีพระธุดงค์ไปมรณภาพในถ้ำที่มีบรรยากาศน่าสะพรึงกลัวแห่งนั้นมาแล้วถึงหกรูป แต่หลวงปู่มั่นก็ยังยืนยันที่จะพำนักอยู่ที่นั่น โดยกล่าวกับชาวบ้านว่า ขอให้อาตมาเป็นองค์ที่เจ็ดก็แล้วกัน จากนั้นท่านก็ได้จัดแจงสถานที่ และเดินดูรอบๆบริเวณ พอตกค่ำฟ้ามืดสนิท ท่านก็เริ่มบำเพ็ญภาวนา นั่งสมาธิ โดยจิตเกิดความสงบตลอดคืน แต่แล้วในวันถัดมา หลังจากที่หลวงปู่มั่นออกบิณฑบาตและฉันอาหาร ท่านก็เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรง เมื่อสังเกตดูอุจจาระก็พบว่า อาหารที่ฉันเข้าไป ยังอยู่ในสภาพเดิม คือไม่ย่อย จึงเข้าใจว่าพระรูปก่อนๆคงมรณภาพด้วยเหตุนี้ หลวงปู่มั่นจึงรำพึงกับตัวเองว่า เราก็เห็นจะตายแน่เหมือนพระเหล่านั้น กระนั้น ด้วยความเด็ดเดี่ยวในธรรม และมุ่งมั่นไม่กลัวตาย ท่านจึงตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า หากจะตายขอตายตรงนี้ ขอให้ร่างกายหล่นลงไปในเหวนี้ จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย เดือดร้อนแก่ใครๆ ถ้าไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก็จะไม่ลุกจากที่นี่เป็นอันขาด จากนั้นท่านได้ใช้ธรรมโอสถรักษาอาการป่วยไข้เจียนตาย ด้วยการนั่งสมาธิ พิจารณาธรรมแยกขันธ์ เจริญอสุภกรรมฐาน ณ บริเวณถ้ำแห่งนั้นติดต่อกันเป็นเวลาสามวันสามคืน ขณะที่จิตของท่านดำเนินไปอย่างได้ผล ก็ปรากฏนิมิต เป็นลูกสุนัขกำลังกินนมแม่ ท่านพิจารณาอย่างใคร่ครวญดูว่า เหตุใดจึงมีนิมิตขึ้นมาได้ เพราะปกตินิมิตจะเกิดจากการปฏิบัติสมาธิในระดับที่ยังไม่เป็นวสี หรือยังไม่มีความชำนาญเท่านั้น เมื่อท่านกำหนดจิตพิจารณา จึงเกิดฌานรู้ว่าลูกสุนัขตัวนั้นก็คือตัวท่านเอง ซึ่งในอดีตเคยเกิดเป็นสุนัขอยู่ตรงนี้มาหลายชาติด้วยกัน เมื่อหลวงปู่มั่นได้ทราบความเป็นไปเป็นมาในอดีตของตน ก็เกิดความสลดเป็นอย่างมาก ทั้งเกิดความสงสัยว่าในเมื่อจิตของท่านยังคงเจิดจ้าอยู่ ทำไมจึงไม่พิจารณาธรรมให้ยิ่งขึ้นไปได้ ท่านจึงนำสิ่งที่ได้พบมาพิจารณาธรรมในข้อที่ว่า กายะ ทุกขัง อริยสัจจัง เพื่อพยายามค้นให้พบว่าท่านเกิดเป็นอะไรอีก จนกระทั่งพบความจริงว่าในสมัยศาสนาของพระพุทธโคดม ตัวท่านเคยปรารถนาที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเหตุให้การพิจารณาธรรมนั้นพร่ามัว และต้องสั่งสมบารมีชาติแล้วชาติเล่ากว่าที่ธรรมจะก้าวหน้าสูงสุด ด้วยเหตุนี้ท่านจึงถอนความปรารถนาดังกล่าว และหันมามุ่งมั่นที่จะพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันแทน ต่อจากนั้น หลวงปู่มั่นก็เกิดนิมิตขึ้นอีกว่า มียักษ์ตนหนึ่งจะเข้ามาทำร้าย แต่ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้ ในที่สุด ยักษ์ก็ยอมสิโรราบ ก่อนจะเนรมิตกายเป็นเทพบุตร และกล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในเวลาต่อมา จิตของท่านจึงรวมเห็นโลกทั้งใบราบเรียบเตียนลง จนเหลือเพียงความว่างเปล่าภายในจิตใจในถ้ำนั่นเอง หลวงปู่มั่นได้พบเห็นนิมิตในสมาธิอยู่เป็นประจำ จนครั้งหนึ่ง เมื่อท่านเดินสวนทางกับเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือจันสิริจันโท ท่านเจ้าคุณกล่าวกับหลวงปู่มั่นเป็นภาษาบาลีว่า อัฏฐังคิโกมะโค ซึ่งแปลว่า ทางมีองค์แปด คือเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลส แล้วก็เดินจากไป ผลที่ติดตามมาก็คือ หลวงปู่มั่นยังคงเห็นนิมิตในสมาธิอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานานถึงสามเดือน จนในที่สุดก็ไม่มีนิมิตใดๆเกิดขึ้นอีก เหลือเพียงความสุขสงบอันสุดประมาณได้ หลวงปู่มั่นกล่าวถึงสภาวะอันสำคัญนั้นไว้ว่า ตนของตนถึงความบริสุทธิ์แน่จริงหมดจากกิเลสแล้ว กองทัพธรรม หลังจากบรรลุธรรมแล้ว หลวงปู่มั่นได้เดินทางกลับไปยังภาคอีสาน เพื่อความมุ่งมั่นที่จะถ่ายทอดความรู้ ด้านการภาวนาที่เพียรศึกษามาอย่างยาวนาน กระนั้น ความตั้งใจของท่านก็ไม่อาจสำเร็จผลได้โดยง่าย เนื่องจากเวลานั้น ผู้รู้ด้านวิปัสสนามีไม่มากนัก และชาวบ้านในท้องถิ่น ต่างก็สนใจแต่เรื่องของเครื่องรางของขลัง หรือไสยศาสตร์กันมาก หลวงปู่มั่นจึงต้องใช้เวลาในการปลูกฝังความรู้ ความเข้าใจ ด้านหลักธรรมและอบรมสั่งสอนสมถวิปัสสนาแก่ผู้คนอยู่นาน โดยมุ่งหวังเพียงเพื่อให้คนพ้นทุกข์ โดยปฏิบัติตามแนวทางคำสอนขององค์พระศาสดา และยึดถือธุดงควัตรสิบสามประการ อย่างเคร่งครัดจนลูกศิษย์ลูกหา ต้องประจักษ์ถึงฌานความรู้ของหลวงปู่มั่น ที่ทั้งกว้างขวางและแม่นยำ หลวงปู่ได้วางแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐานตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก่สมณะและประชาชนอย่างกว้างขวาง ดังที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนกล่าวไว้ในหนังสือหยดน้ำบนใบบัวว่า พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านพาดำเนินอย่างถูกต้องแม่นยำ ถือเอาธุดงควัตรสิบสามนี้ เป็นพื้นเพในการดำเนิน และการประพฤติปฏิบัติจิตใจของท่าน ก็เป็นไปโดยสม่ำเสมอ ไม่นอกลู่นอกทาง ทำให้ผู้อื่นเสียหาย และริจะทำเพื่อความเด่นความดังอะไร ออกนอกลู่นอกทางนั้นไม่มี เป็นแนวทางที่ราบรื่นดีงามมาก หลักวินัยคือกฎของพระ ระเบียบของพระ ท่านตรงเป๋งเลย และหลักธรรมก็ยึดธุดงค์สิบสามข้อนี้เป็นทางดำเนิน ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางนี้ไปอย่างทางอื่นบ้างเลย นี่จึงเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง มาตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกของท่าน ต่อจากนั้นท่านก็ปรากฏเห็นผลขึ้นมาโดยลำดับด้วยความถึงพร้อมทั้งปฏิบัติ ปริยัติและปฏิเวทเช่นนี้ หลวงปู่มั่นจึงได้รับการยกย่องจากผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทั้งหลายว่า เป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตรและมีผู้ติดตามศึกษาอบรมกับท่านเป็นจำนวนมาก ทำให้พระป่าสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกขณะ จนสามารถขยายงานการเผยแผ่ธรรมในภาคอีสานได้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในจังหวัดอุดรธานี หนองคาย นครพนม สกลนคร อุบลราชธานี และขอนแก่น จากนั้นแนวทางการสอนของท่านก็แพร่กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ เกิดเป็นกองทัพธรรมอันเข้มแข็ง มีศิษยานุศิษย์เป็นพระเถระ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของสมณะ และประชาชนมากมายในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ปัจฉิมวัยและมรดกธรรมที่ไม่ดับไปพร้อมสังขาร แม้จะล่วงเข้าสู่ปัจฉิมวัย แต่หลวงปู่มั่นก็ยังคงเผยแผ่ความรู้ด้านวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจังอยู่เช่นเดิม อีกทั้งยังเทศนาธรรมอบรมจิตใจ ศิษยานุศิษย์เป็นประจำทุกวัน จวบจนอายุย่างเข้าแปดสิบปี หลวงปู่มั่นก็เริ่มอาพาธ แม้จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากศิษย์ที่ใกล้ชิด หากอาการอาพาธก็มีแต่ทรงกับทรุดลง แต่กระนั้นท่านก็ยังคงให้โอวาทธรรมแก่ประชาชนที่มาเยี่ยมดูอาการอยู่หลายครั้ง ดังเช่นครั้งที่วัดป่ากลางโนนภูบ้านกุดกอม ซึ่งท่านได้ให้โอวาทไว้ว่า พวกญาติโยมพากันมามาก มาดูพระเฒ่าป่วย ดูหน้าตาสิ เป็นอย่างนี้ละญาติโยมเอ๋ย ไม่ว่าพระ ไม่ว่าคน พระก็มาจากคน มีเนื้อมีหนังเหมือนกัน คนก็เจ็บป่วยได้ พระก็เจ็บป่วยได้ สุดท้ายก็คือตาย ได้มาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จงพากันนำไปพิจารณา เกิดมาแล้วก็แก่ เจ็บ ตาย แต่ก่อนจะตาย ท่านยังไม่มีก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษาก็รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยความไม่ประมาท นั่นล่ะ จึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน จวบจนเวลา สองนาฬิกายี่สิบสามนาที ของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงปู่มั่นก็มรณภาพด้วยอาการสงบ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงเหตุการณ์ในเวลานั้นไว้ในหนังสือประวัติของพระอาจารย์มั่นว่า ดวงประทีปที่เคยสว่างไสวมาประจำชีวิตจิตใจได้ดับวูบสิ้นลง ปราศจากความอบอุ่นชุ่มเย็นเหมือนแต่ก่อนมา ราวกับว่าทุกสิ่งได้ขาดสะบั้นหันแหลกเป็นจุนไปเสียสิ้น ไม่มีสิ่งที่พึ่งพอเป็นที่หายใจได้เลย มันสุดมันมุด มันด้านมันตีบมันตันอั้นตู้ไปเสียหมดภายในใจ ราวกับโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเป็นสาระพอที่เป็นเกาะของจิตผู้กำลังกระหายที่พึ่ง ได้อาศัยเกาะพอได้หายใจแม้เพียงวินาทีหนึ่งเลยทั้งที่สัตว์โลกทั่วไตรภพอาศัยกันประจำภพกำเนิดตลอดมาแต่จิตมันอาภัพอับวาสนาเอาอย่างหนักหนาจึงเห็นโลกธาตุเป็นเหมือนยาพิษเอาเสียหมดเวลานั้น ไม่อาจเป็นที่พึ่งได้ ปรากฏแต่ท่านพระอาจารย์มั่นองค์เดียวเป็นชีวิตจิตใจเพื่อฝากอัฏฐะฝากธรรมะและฝากเป็นฝากตายทุกขณะลมหายใจเลย เส้นทางชีวิตของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ยุติลงด้วยสิริอายุเจ็ดสิบเก้าปีเก้าเดือนยี่สิบเอ็ดวัน รวมห้าสิบหกพรรษาหากแต่มรดกทางธรรมของท่านจะยังคงดำรงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านานก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ